สวัสดีครับนี่ก็เป็นคลิปเต็มนะครับในการกินกุ้งเผานะครับทะเลที่หิวอยากมากนะมา ไม่ให้เป็นการรอช้านะครับมา กินกันเลยนะครับเต็มๆเลยครับ มา เดี๋ยวเราจะ แกะให้เห็นสดๆเลยฮะวันนี้เรากินสอง สี่ หก แปดตัวเลยนะครับผม จริงๆผมว่าตรงหัวมันเนี่ยมันกินได้นะแต่ผมเสียดายมากผมกินไม่เป็นนะ หรือเปล่ามันต้องแกะกินป่ะ มันต้องกินหัวมันป่ะมันกินไม่เป็นนะทิ้งกัน เนี่ยกุ้งเผาข้างในมีแต่ไข่มันฮะ ดำๆนี่ไข่มันใช่ไหม หรืออะไรมัน ใครรู้บอกผมหน่อย นี่จิ้มกันกินแบบสดๆเลย กินของสุกนะครับมากุ้งเผา เสียดายหัวนะ ผมกินหัวไม่เป็น คนดูก็คงจะแบบว่าโอ้เสียดายหัวดิ นี่คือกินหัวบ่เป็นมาของดีว่าที่สิว่า ผมกินไม่เป็นนะ ให้ทำยังไงได้อะ นะครับ อยากกินกันสดๆเลยครับ สมกับที่อยากครับผม เป็นคนชอบกินกุ้งฮะ หวาน ชอบในความหวานของมันนะ อืม เป็นอะไรที่มันกินมันนุ่มแซ่บจริงๆ <coughs> อืมขออภัยครับ อยู่ดีมันก็ไอ อือหือ ข้างใต้นี่ไข่กุ้งปะเนี่ยไข่เต็มเลย <coughs> โอ้ย <coughs> สำลักน้ำจิ้มแล้วมึงนะดูทรง อืม <coughs> แซ่บๆกับพี่น้อง <coughs> โอ้ยตายแล้วบัดนี้ คือเป็นจั่งซั้น อืม <coughs> โอ้ยไอ เป็นหยังเนาะ I love you มา เหลือสามตัวฮะ นี่ เหลืออยู่สามตัว <coughs> มา ปล่อยมันหูแล้วหูรอดไปเลย สามตัว เอ้า เปล่าแกะออก <coughs> เอ้า <coughs> อืม แม่นมันสำลักน้ำจิ้มหรือมันเป็นจังใดยันนี่ฮะ อืม บางตัวมันก็ใหญ่นะฮะ ต้องเน้นว่าเป็นบางตัวนะฮะ ผมได้กินแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ หวานแซ่บนัวมันเนี่ย แม่เป็นคนพากินนะครับกุ้ง อืม แกะให้เห็นเลยกินแบบ สดๆเลย คนโสดก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง คนโสดเราก็ต้องแกะกุ้งกินเองนะฮะ ชิ้นสุดท้ายครับ แฟนสวย มาฮะ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับ กุ้งเผายัวๆ โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าเราจะกินอะไรมาติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ